สาวคาเฟ่มันบ่เท่ดอกเด้ออ้ายค่ำคืนร้องเพลงเรื่องกายจะมีชายใดมาขอเป็นคู่ ถ้าจะเฮียมาเที่ยวปากหวานน่าดู บอกว่ารักชมตูสุดท้ายก็รู้ว่าเขามีแฟน สาวคาเฟ่มือถือไม่ไฟส่องหน้า แต่เบื้องหลังมีน้ำตา ส่วนข้างหน้าต้องคอยยิ้มเป็น ขาดคนเห็นใจใครจะมองดูแคนเพื่อเป็นสิ่งทดแทน แต่เมียทางบ้านระบายอารมณ์ สมใจแล้วก็ไปตีจาก เหมือนละครบางฉากน้ำตาไหลผาดไม่ธรรมดา ผู้หญิงกลางคืนใช่จะชั่วทุกคนที่จะได้เห็นเป็นทุกตาบางคนก็มาด้วยความจำเป็น สาวกาเฟมือถือไม้ไฟสอง สาวคาเฟ่ระทมตรมตรอมดวงใจ วอนอาเซียทั้งหลายโปรดเห็นใจเนื้อเย็น ร่ำรวยวันไหนจะไม่กลับมาให้เห็น นี่คือความจำเป็นเห็นใจ ผู้หญิงกลางคืน จบแล้วจ้า